สวัสดีครับอยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้ก็ จะมาเช็ค ระบบรถเกี่ยวครับ ถึงเวลาเช็คแล้วค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆครับ ออกไป ขัดสนิมหน่อย เพราะใกล้จะฤดูเกี่ยวข้าวแล้วครับ บางที่ก็ได้เกี่ยวแล้ว ของเรายัง ข้าวกำลังตั้งท้องครับเช็คไว้ก่อน ก็จะมีวันนี้เช็คคร่าวๆก็จะมีพวกฟันครับ ฟันรถเกี่ยว วันนี้ก็จะดัดหน่อย ต้องเปลี่ยน ได้เปลี่ยนตัว ตัวนี้ครับ ตัวนี้เริ่มสึก เพราะมันยังเนี่ยครับรอยรอยสีอยู่นี่ฮะ
แม่ก็จะมาช่วงบ่ายพุ่นบ่
นี่ เดี๋ยวเราเอาแผ่นตัวนี้ลงค่อยกด ให้มันกดใบมีดลง ให้มันเท่ากันครับ ฝั่งนู้นก็เริ่มสึก ไล่เปลี่ยนเขาเรียกอะไรซินนะครับ ซินใบเลื่อย เนี่ย ไล่ทีละจุดละจุดไปเรื่อยๆครับ เพราะตัวนี้จะไม่ได้ทำเยอะเท่าไหร่ครับเพราะไอ ช่วงนาปังคือช่วงล่าง ช่วงล่างอัดใหม่หมดเลยครับช่วงนาปัง ทำใหม่หมดเลย ก็จะมี ที่จะ ทำใหม่ทีว่าจะ ลองฝาตู้ขึ้นอีกสัก นิ้วสองนิ้วครับ ให้มันลื่นกว่าเดิม คือปากมันกว้างแล้ว ตู้มันออกไม่ทันครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมาเช็ค เช็คพวกสเตอร์ก่อนครับ จุดเล็กๆน้อยๆนี่ฮะสเตอร์วันนี้ก็ถอดตัวนี้ไปครับตัวตึง ก็เลยเนี่ยเกลียวดัน นี่ฮะตัวนี้ถอดไปตัวนี้ รูดครับ อ่ารูดเป็นหนึ่งตัวเห็นจุด พอรูดเป็นหนึ่งตัวก็ เช็คเรื่อยๆครับสเตอร์พวกนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไปช่วงนาปังครับเนี่ย ชุดสเตอร์ นี่นี่ครับจะเป็นตัวตั้งตัวนี้ นี่ฮะ ตั้งขึ้นตั้งลง เสร็จเรียบร้อย ก็ รวมแล้วครับ ได้อยู่ ห้าสิบห้าสิบนี่ผมเปลี่ยนออกเลยครับลูกปืน ปีนี้จะไม่ให้จอดเลย ทีนี้ก็จะมาเช็คพวก ล้อโน้มครับ ตัวนี้ ลูกยางตัวนี้ครับจะเปลี่ยน เริ่มห่างครับ เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้หนึ่งจุด แล้วก็โซ่สเตอร์ฝั่งนี้ก็ เปลี่ยนช่วงนาปังครับ นี่ฮะ เส้นนี้พันกว่าบาทนะครับ เบิกศูนย์ครับ นี่ก็ ถ้าทางจะได้ตัดครับ ตึงจะสุดแล้วเหลืออีกประมาณนิ้วหนึ่ง คอสปริงอะไรพวกนี้ไม่มีปัญหาครับ รถก็ ห้าปีครับ ช่วงล่าง ช่วงล่างเรื่อนี้เพิ่งเปลี่ยนครับ เปลี่ยนนาปังนะครับ เนี่ยเปลี่ยนแถบนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลย หกลูก เหลือตัวบนครับ ตัวบนจะเปลี่ยน ล้อตามก็ เปลี่ยนช่วงนาปีครับ ปลายๆ เปลี่ยนยกชุดเลยครับ นี่ก็จะมี ถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันไฮดรอลิก นี่ครับ มานี้แล้วก็จะเป็นท่อนบนก็จะเริ่มประกอบครับ ท่อ ทะลุครับ ไปแปลงเกลียวมาแล้วทีนี้มันทะลุ เดี๋ยว ใช้แผ่นเหล็กแล้วก็ซีเมนต์เหล็กแปะเอาเลยครับ อยู่ครับอยู่ ก็มาฝั่งนี้ก็ลูกปืนตัวนี้ก็เปลี่ยนไปช่วงนาปังครับ เหลือลูกปืนคอยังเดิมๆอยู่ครับ แต่ก็แน่น เช็คแล้วครับ พวกนี้ก็เช็คใหม่หมดแล้วครับ แน่นทุกจุดก็มี จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้ แผ่นรองกันสึกข้างใน แผ่นสแตนเลสครับสึกแล้วก็จะเปลี่ยนตัวนี้หนึ่งชุด แล้วก็จะยกฝาตู้นี่ครับฝาตู้ ยกฝาตู้ขึ้นอีกประมาณสัก ไม่สองนิ้วก็นิ้วหนึ่งนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองยกเองทำยกเอง คือขยายปากออกมาแล้วมัน ปากคอโล่ง ลื่นแต่ว่าตู้ไม่ไหวครับ ตู้ยังหนักอยู่ เพราะมันเข้าเยอะ แล้วก็จะเป็น น็อตวงเดือนนี่ต้องแกะออกมาใหม่หมดครับไล่เชื่อมแต้มใหม่หมดเลยเพราะมันแบบมันสึก พอสึกออกไปก็ เจอข้าวหนาๆก็จะแบบ หลุด เคยแล้วครับนาปัง ดีที่มีสำรองครับ ช่วงเรื่อยๆฝั่งนี้ก็ เปลี่ยนใหม่ประมาณสี่ตัวครับเหลืออยู่สองตัวกลางยังไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ตัวเล็กตัวบน แท็ก ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนใหม่ครับ นี่ครับ คือเกี่ยวนาปังนี้ ไม่ได้ใช้เงินเลยครับ ใช้กับตัวนี้หมดเลย เช็คช่วงลงช่วงล่างใหม่หมดครับ ก็เช็คไปก็รวมไปประมาณสี่ห้าหมื่นครับ ทั้งแท็กแท็กข้างหนึ่ง แท็กข้างหนึ่งก็มอไซค์คันหนึ่งครับ นี่ครับ ก็มีจุดเดียวครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ท่อส่งข้าว ท่อส่งข้าวจะมีปัญหาหน่อยหนึ่งคือออกเร็วเกิน เดี๋ยวจะไปดูใบตบข้าวครับว่าจะเป็นยังไง ก็เกลียวสกรูหนึ่งสกรูสองนี่ต้องเช็คหมดครับ เช็คใหม่หมดเลยซื้ออะไรมาเปลี่ยนใหม่หมดเลย ซ่อมหน้างานนี้เสียเวลาครับ คือเอาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้ดีกว่า เสียไปเลยทีเดียวจบ อันนี้ลูกเกลียวดันครับ เข้าไปดูดิครับ งอเลยครับตรงนี้ แต่ก็ไม่มีปัญหากับการที่ว่าดันข้าว งอจุดหนึ่ง เนี่ย เวลาเจอข้าวหนาๆล้มหนาล้มอย่างเงี้ยครับ จะลำบาก โซ่คอก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ นี่ จัดไปสองข้าง นี่ครับ ก็นิ้วก็เป็นนิ้วของรถเกี่ยวใหญ่ ตัวนี้สองเมตรสองเมตรห้าสิบปากเขียว ถามว่าดีไหม เจอข้าวตั้งอ่ะ ไอตัวไอ ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องเจอข้าว แต่ถ้าข้าวล้มอ่ะ ใช้ดีครับ สเตอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่รอบเร็วขึ้น มาจากศูนย์นะครับที่เขาแถมมา แต่เร็ว ถามว่าเร็ว เร็วเกินครับ <laughs> เดี๋ยวต้องไปวัดสเตอร์ใหม่ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะเช็คไม่เยอะครับปีนี้ ต้องรื้อตู้ออกมาดูแผงตู้อีกหน่อยนึง โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเช็คอะไร เดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ เจ้ายันม่า ตัวนี้ คลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องเสี่ยพจน์พาลุย คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เด้หมองไปเช็คหน้าเฮียนเฮานี่แหละข้างโน้นนี่แหละ